วิธีแก้ท้องอืดที่ได้ผล ท้องอืดนั้นคืออาการที่สามารถพบได้ทั่วไปกับคนทุกเพศทุกวัย ทำให้รู้สึกไม่สบายท้องหรือแน่นอึดอัดท้อง ซึ่งเกิดจากการมีแก๊สอยู่ในกระเพาะอาหารและลำไส้มากกว่าปกติ บางรายอาจทำให้ท้องบวมจนเห็นได้ชัดเจน และอาจทำให้เกิดอาการอื่นๆ เช่นเรอบ่อย ผายลมปวดท้อง หรือท้องร้องมากกว่าปกติ ถึงแม้ว่าท้องอืดจะไม่ได้เป็นอาการที่ทำให้เกิดอันตราย แต่ก็สามารถทำให้ผู้ที่เป็นนั้นรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัว และอาจทำให้เกิดความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือการทำกิจกรรมบางอย่างได้ และท้องอืดนั้นมีสาเหตุมาจากอะไร สาเหตุของอาการท้องอืดที่พบบ่อยมากมาจากการมีแก๊สในระบบทางเดินอาหารมากกว่าปกติ ซึ่งมาจากการรับประทานอาหารแล้วไม่สามารถย่อยได้อย่างเหมาะสม หรือมาจากการกลืนอากาศเข้าไปในขณะที่กำลังรับประทานอาหาร หรือดื่มเครื่องดื่ม โดยเฉพาะผู้ที่มีพฤติกรรมต่อไปนี้ อาจจะเพิ่มโอกาสให้ท้องอืดได้มากขึ้น คือ หนึ่ง รับประทานอาหารเร็วเกินไป สอง รับประทานอาหารพร้อมกับคุยไปด้วย สาม ดื่มน้ำอัดลมและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สี่ ดื่มน้ำจากหลอดดูด ทีนี้มาพูดถึงการรักษาด้วยยา ยาที่นิยมนิยมนำมาใช้บรรเทาอาการท้องอืดก็ได้แก่ ไซเมทิโคน เป็นยาขับลมช่วยบรรเทาอาการจุกเสียดท้องอืดและแน่นท้อง หรือยาดอมเพอริโดน ซึ่งช่วยช่วยการบีบตัวของกระเพาะอาหารและลำไส้ ทำให้อาหารและแก๊สเคลื่อนผ่านระบบย่อยอาหารได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นสำหรับผู้ที่มีอาการที่มีปัญหาการย่อยอาหารที่ผิดปกติ จากภาวะตับอ่อนบกพร่อง สามารถรับประทานเอนไซม์จากตับอ่อนเสริมพร้อมอาหารเพื่อเพิ่มเอนไซม์ที่ขาดหายไปได้ กรณีที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการรับประทานอาหารหรือซื้อยาใช้เองนั้นไม่สามารถช่วยบรรเทาอาการท้องอืดได้ ควรไปปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษา เพราะอาจมีสาเหตุมาจากโรคหรือภาวะที่ทำที่ควรได้รับการวินิจฉัยและรักษาโดยแพทย์ โดยการรักษาด้วยยาแต่ละชนิดนั้นก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับโรคและดุลยพินิจของแพทย์ สำหรับสาเหตุทางด้านสุขภาพอื่นๆนั้นก็ได้แก่ ลำไส้แปรปรวน โรคลำไส้อักเสบ เช่น โรคลำไส้อักเสบ โรคลำไส้ใหญ่อักเสบ เป็นแผลเรื้อรัง หรือโรคโครน การทำงานของกระเพาะลำไส้ที่ผิดปกติ อาการแสบร้อนกลางอก ภูมิแพ้อาหาร น้ำหนักเพิ่มขึ้นหรืออ้วน แล้วก็ฮอร์โมนแปรปรวน โรค จี อาร์ ไดอะซิส หรือโรคท้องร่วงจากเชื้อ จี อาร์ ไดอะซิส โรคที่เกี่ยวกับการรับประทานอาหาร เช่นโรคกลัวอ้วน หรือโรคบูลิเมีย โรคเซลิแอค หรืออาการแพ้กลูแพ้กลูเตนในอาหารที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบ เช่นขนมปัง เพราะว่าอาหารผ่านเข้าสู่กระเพาะอาหารอย่างรวดเร็ว เพราะว่าน้ำในช่องท้องจากโรคตับหรือโรคไต เนื้องอกในช่องท้อง ปัญหาทางด้านสุขภาพจิต เช่นความเครียด วิตกกังวล และโรคซึมเศร้า ยาบางชนิดที่มีที่ทำให้มีแก๊สมาก เช่น ยานาพร็อกเซน ยาไอบูโปรเฟน และยาแอสไพริน เพราะว่าต่อไปนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดแก๊สและอาการท้องอืด เช่นการขาดหรือมีการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหารมากเกินไป มีการสะสมของแก๊ส การเคลื่อนไหวหรือการบีบตัวของลำไส้ลดลง เกิดความบกพร่องในการระบายลมออกจากร่างกาย ท้องผูก การดูดซึมอาหารที่ผิดปกติ ลำไส้แปรปรวน แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่ควรไปพบแพทย์ โดยทั่วไปนั้นอาการท้องอืดก็จะมักไม่มีอันตรายใดๆ และมักหายไปได้เองโดยไม่ต้องรักษา แต่หากพบว่ามีอาการท้องอืดต่อเนื่อง และมีอาการต่อไปนี้ร่วมด้วย ก็ควรไปพบแพทย์ เพราะอาจเป็นสัญญาณของโรคที่มีความรุนแรงได้ คือมีไข้สูง ปวดท้องอย่างรุนแรงหรือเป็นระยะเวลานานติดต่อกัน อุจจาระปนเปื้อนหรืออุจจาระสีเข้มมาก ท้องเสีย แสบร้อนกลางอก อาเจียน น้ำหนักตัวลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ทีนี้มีวิธีแก้ท้องอืดอย่างไรกันบ้าง โดยการปรับพฤติกรรมการรับประทานและพฤติกรรมในชีวิตประจำวันบางอย่าง ซึ่งก็ได้แก่ รับประทานอาหารและหรือดื่มเครื่องดื่มให้ช้าลง จะช่วยลดการกลืนอากาศให้น้อยลงได้ การดื่มน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยลง หรือจำกัดการดื่ม เพราะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาก หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดแก๊ส เช่น พืชตระกูลผักกาด ถั่ว หัวหอม บรอกโคลี กะหล่ำดอก กล้วย ลูกเกด และขนมปังโฮลวีต หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของสารให้ความหวานแทนน้ำตาล เช่น ซอร์บิทอล เพราะผลิตจากน้ำตาลฟรุกโตสที่เป็นสาเหตุให้เกิดอาการท้องอืดได้ ผู้ป่วยที่มีอาการท้องอืดจากการแพ้โปรตีนกลูเตน ควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของข้าวสาลีทุกชนิด หากแพ้น้ำตาลแลคโตสก็ควรงดผลิตภัณฑ์จากนมเช่นกัน หลีกเลี่ยงการเคี้ยวหมากฝรั่งหรืออมลูกอม เพราะขณะที่กำลังเคี้ยวหมากฝรั่งหรืออมลูกอมนั้น จะทำให้กลืนอากาศเข้าไปมากกว่าปกติ จำกัดอาหารประเภทไขมันด้วยเช่นกัน สังเกตชนิดของอาหารและเครื่องดื่มที่มักทำให้เกิดอาการ หากมีอาการท้องอืดบ่อยๆ เนื่องจากรับประทานอาหารมากเกินไป ก็ควรลดปริมาณอาหารลง หรือแบ่งย่อยมื้ออาหารจาก สาม มื้อเป็น ห้าถึงหก มื้อ เพื่อเพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างเป็นปกติ สำหรับผู้ที่อ้วนหรือมีน้ำหนักตัวมาก ผู้ที่มีภาวะการย่อยแลคโตสผิดปกติ ควรบริโภคผลิตภัณฑ์ทำจากนมที่ปราศจากแลคโตส บริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีโปรไบโอติกส์หรือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น โยเกิร์ต โดยจะช่วยเพิ่มแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ และจากการและจากการวิจัยพบว่ามีส่วนช่วยบรรเทาอาการท้องอืดได้ ข้อต่อไปก็คือการหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ เพราะทำให้กลืนอากาศเข้าไปมากกว่าปกติ ตรวจสอบฟันปลอม เพราะหากฟันปลอมที่ใส่อยู่ไม่พอดี อาจทำให้ต้องกลืนอากาศเข้าไปมาก เวลารับประทานอาหารและดื่มน้ำ หลีกเลี่ยงความเครียดและความวิตกกังวล ออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อเพื่อช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของลำไส้ และช่วยบรรเทาความเครียด หลังรับประทานอาหารควรขยับร่างกาย เช่นเดินเบาๆ เพื่อช่วยให้ลำไส้มีการเคลื่อนไหว ซึ่งจะช่วยกำจัดแก๊สออกจากกระเพาะอาหารและลำไส้ สมุนไพรบางชนิดนอกจากนำมาใช้เป็นส่วนผสมอาหารแล้ว ยังมีสรรพคุณที่ช่วยขับลมและบรรเทาอาการท้องอืดได้ เช่น ขิง สะระแหน่ ซินนามอน คาโมไมล์ โหระพา ยี่หร่า กระเทียม จันเทศ ผักชีฝรั่ง และออริกาโน สำหรับการรักษาด้วยการนวด การนวดบริเวณท้องอาจจะช่วยอาจจะมีส่วนช่วยลดอาการท้องอืดได้ โดยการศึกษาวิจัยพบว่าใน แปดสิบ คนที่มีภาวะน้ำในท้องมากหรือท้องมาน และได้รับการนวดบริเวณท้องวันละสองครั้งวันละสิบห้านาที เป็นระยะเวลาติดต่อกัน สาม วัน ผลก็ปรากฏว่าการนวดมีส่วนช่วยทำให้อาการซึมเศร้าวิตกกังวลลดลง และช่วยให้อาการท้องอืดนั้นดีขึ้นได้ ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากเพจเนื้องอกซีสต์มะเร็งธรรมชาติทางเลือก